ช่วงกรุ๊ปบอดพาชิม สวัสดีค่ะ
แล้วมีอะไรอีกไหมคะไอ้พวกเกาหลีอะไรพวกอะไรอะพวก
วันนี้นะคะ มาพบกับกรุ๊ปบอดพาเพลินวันนี้
มีอะไรอีกข้าวปั้น ข้าวปั้นเกาหลีแล้วก็ข้าวยำเกาหลีค่ะ
นะคะ
มีพวก ไอ้นี่ไหมกิมจิไม่มีเนาะมีกิมจิด้วยเอากิมจิค่ะ
มา วันนี้มากิน เป็น
นี่นะคะ
หนูอยากลองอ่ะ
เอาสองเอาเก็บเปล่าเอาสามค่ะเอาสี่
หนูอยากลองอ่ะเอา
ไม่เอา
ไม่ต้อง
สามมาสาม
สี่
สี่
เอาสี่ไปเลยให้พี่อู
กิมจิอร่อยจะตาย
แล้วอีสองร่องนึงกิมจิสี่นะคะเดี๋ยวหนูเผื่อลอง
ค่ะ
เขา
ชิม
วันนี้มาทานอาหารกันที่ mezo ค่ะ ไปร้านปิ้งย่าง
สาหร่ายมีไหมอะคะ
เกาหลี
สาหร่ายอ๋อมันจะมีแค่ซุปสาหร่ายค่ะ
ยำสาหร่าย อะไรนะ
ข้าวมีแค่ซุปสาหร่ายค่ะข้าวซุปสาหร่าย
ซุปสาหร่าย
กี่ที่คะ
ใครเอาซุปสาหร่ายเปล่า
เอาหนูลองอ่ะ
สาม
สาม
ถ้าซุปสาหร่ายสามนะคะ
<laughs> กำลังสั่งอาหารกัน
ไอสัน
ข้าว
ไอ
อะไรไม่ลองกินน้องๆเอา
มีอะไรนะ มีอะไรนะ
เอาข้าวยำไหมข้าวยำเกาหลีไหม
มีสันคอหมู
ลองมาตรงนู้นแบ่งกัน
สไลด์
เป็นข้าวปั้นอะข้าว
เออ ลองอะไรพี่อู
แล้วก็ไส้แค่นั้น
อันนี้น้ำนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันนะคะ
เอ้ยเดี๋ยวทยอยสั่งก็ได้สั่งมาก่อน
ใช่ใช่ใช่
มันเยอะเกิน
หนึ่งจาน
อันนี้น้ำนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ไส้หนึ่งจานแค่นั้น
ไส้หมูหนึ่งจานนะคะ
ค่ะ ค่ะ เอาเท่านี้นะคะ ค่ะแค่นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ไป เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนะคะ วันนี้มากัน7 คน นะคะ
ต้องลุกแล้ว
ไม่เป็นไร
ไม่ได้บุกไหมเอาทำไมจะทำไม
ได้หมดเลย
น้ำจิ้มเอาแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดใครกินไม่เผ็ด
กินได้หมดถ้าสดชื่น
ซีฟู้ด คืออะไร
ไม่
เออปากคนเรามัน
หนู ไม่เคยเลย ไม่เคยมากินแบบนี้เลย วันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่เห็นเนาะลูกขออนุญาตนะคะ
คนไม่กินก็บอกไม่
เออ
คนกินก็บอกอร่อย
นี่พี่อูขออนุญาตถ่ายวิดีโอนะคะ อันนี้พร้อมใจใช่ไหมอย่าฟ้องร้องหนูนะ
ล่วงเกิน
เฮ้ยจริงเปล่าเฮ้ยพูดออกสื่อเดี๋ยวโดนจับนุ้ย
ละเมิดสิทธิ ชุดก่อนก็ดีอะชุดแน่นมาก แน่นปักๆเลยแกะเสื้อกระดุมเลยขยายกระดุม
โอ้
อันนี้ เดี๋ยวเราจะให้ดูตอนอาหารมานะคะ
ยังไม่มา
อันนี้คือแตงกวาดองนะคะ จิ้มเลยค่ะ
เกาหลีซีฟู้ดนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะแล้วก็นี่เกาหลีซีฟู้ดนะคะข้างหน้านะคะ
ค่ะ อันนี้น้ำจิ้มค่ะ อุ้ยแค่น้ำจิ้มก็แบบ
ไหนออเดิร์ฟเรายังไม่เห็น
ใจเย็นค่ะ ใจเย็นค่ะ ใจเย็นนะคะ อย่าเพิ่งร้องไห้นะ
แตงกวาหมดไปแล้ว เขาลงท้องด้วยกิมจิกันแล้วอ่ะ
เฮ้ย กิมจิที่ไหนแตงกวาดอง
กิมจิยังบ่มาเลยไหน
เองก็มีไอ้ปุ้ย เองมีอะไรอะใช้เท้าดองอะ
ไหน
นั่นน่ะเนี่ยนะ เนี่ยใช้เท้าดองไอ้หนูเนี่ย เขาเอามาให้ลุงเขาบ้างแตงกวาดอง
ใช้เท้าดอง เชโป้บ้านเราเปล่าเอ้ย
ไม่เหมือนใช้เท้าบ้านเรา
พี่โอน้องฟุกพี่เจมส์พี่ปาล์มพี่ปุ้ยไอเก๋พี่พิมพ์7 คน เราจะไม่ให้เห็นหน้าใครนะคะ ทุกคนอันนี้คือซุปสาหร่ายนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมซุปสาหร่ายกันนะคะ
อยากรู้ที่คืออะไร
จิ้มใช่ไหม อุ้ย
อันนี้ระวังนะคะเดี๋ยว
ค่ะ เฮ้ยเราถ่ายแล้ว
เจ๊ทายอยู่ปั๊ม
จ๋า
ทีพีกินมันไม่ใช่รสชาตินี้มันต้องจืดกว่านี้
อะไร
ซุปสาหร่ายเหรอ มันเล็มคุมไปอ่ะ
อืม
ใช่ลูกชิ้นมันไม่ใช่นี้
คืออะไร
หมูพี่ปุ้ยระวังกระดุนมันหกนะ
ไป
ปูอัดใครเอาอ่ะ
นี่ไงอ่อนแล้วก็น้ำจิ้ม
ของเราเนี่ย
ปุ้ยเอาไปเลยนะคะ พี่ยาเขาเองไม่ช่วยเขาเดี๋ยวจะอ้าไม่ช่วยเอง
ไหน
ฮะ
ไหน
อันนี้นะคะ หมู ปิ้งย่างเดี๋ยวเราจะมา ดูกัน โหย
อืม
ไหนปูอัดอร่อยปะ
นี่ปูอัดมีมาเอามากี่จาน
สั่งมากี่อัน
ไม่รู้ปุ้ย
สี่ไหมฮะ
สี่อันเนี่ยเหรอ
ไม่เขาบอกเขาไม่ได้เอานะปูอัด
อ๋อหนูเอากับเก๋
เออสองอันมั่งปูอัดอ่ะ
ไหนอ่ะนี่เหรอ
อยู่นี่อุ้ยโดนเปล่า
บอ
อุ้ยโดนยัง
บอยังมาโดนเลย
นี่อยู่ตรงนี้
เตานะ
จานเดียวนี่
วางลง
กินไข่กุ้งก่อน
เก๋เอาไหม
ไหนหยิบมานี่
อุ้ย
อ้าว
ถ่ายรูปไปยัง
ไหนปูอัดมาถ่ายรูปก่อน
เดี๋ยว
เอาอยู่นี่เอา
ปูอัดนะคะปูอัด
หน้าหนาวกินไหม
อันไหนกิมจิอ่ะพี่อู กิมจิ
กิมจิเหรอคะ อยู่ได้ไม่เป็นไร ไม่ใช่อยู่ได้เลยอ่ะ
เดี๋ยว รับกิมจิเพิ่มใช่ไหมคะ ก็สั่งไปแล้วอะค่ะกิมจิก็สั่ง
เดี๋ยวมานะคะ ก็อยู่นั่นก็ถูกแล้วไง แล้วกว่าจะซักผ้าเสร็จโรงเรียนก็3 ทุ่ม อยู่
พี่ปุ้ยเอา
หืม ก็เคยดูรีวิวเหมือนกันนะ
ปวด ระวังนะระวังนะ เฮ้อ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  เฮ้อเฮ้อ หมูเขามาวางไว้ตรงนี้ระวังหกคอมเมนเห็นที่ตู้ลงมา
ก็คือมาตอนนู้นก็มามันก็หา
นี่ corn dog นะคะ เดี๋ยวเราจะลองชิมดูนะคะ อืม อืม อร่อย
จิ้มมาหรอวะ คุณเจีย คุณสดจ้ะ หยุบเลย
เอาอีกอันมาเอาอีกอันมา เขาไม่กินเด้อกิมจิอ่ะ
อืม อร่อยเหรอ อร่อย
กิมจิสั่งมากี่ถ้วยอ่ะ
ไม่เคยกินนะเนี่ย
อ๋อ
ด้วยของพี่อูสองอ่ะ
เก๋ได้ถ่ายรูปไว้ด้วยไหมล่ะ
ถ่าย
ไม่ว่าถ่ายแต่วิดีโอ
อ่ะแล้วกิมจิของพี่อีกถ้วยหนึ่งอยู่ไหนอ่ะ
กิมจิตรงนี้นะคะ
อีกถ้วยหนึ่งอะค่ะ อีกถ้วยอันนี้ของหนู ค่ะ อีกอันหนึ่งอยู่ไหนอะ
หนูไม่กิน ของคนนู้นเขาสั่งสองเขาเบิ้ล
อืม พี่อูกิน corn dog ยัง
หัวกะเพราค่ะ
ค่ะ
อืม
กินไหมนี่เนี่ยฮอทดอกอะไรเนี่ย
กินแล้วค่ะกินแล้วค่ะ
เก็บได้ยัง
ได้แล้วค่ะ
ตามอะไรปิดไปกิน เรียกสับสนแล้ว
เจมส์ เจมส์ เจมส์จำร้านไว้นะ
อะไรนะ
จำร้านไว้นะ
อย่าเลยอีกนะ
อย่าเลยอีกนะ
เจมส์ เจมส์ แล้วขู่ลิดคู่ล่าคู่ล่างยุ่งปะวะ
เราโมโหหิว
เลยด้วยเราโมโหหิวด้วย 다시
เจมส์ก็บอกซอยผิด
사 랑할 수
ยิ่งโมโหยิ่งเข้าไปใหญ่
없 을 것 같아.
อันนี้นะคะ
กลับไปห้องกลับห้อง
말은 해줘야 하는데
อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบ
หน้าเซเว่นวันนี้
내 마음 변하지 않았다고. 모든 게 오해야. 내 얘기를 들어주길 바래.
<laughs>
어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지. 너를 기억하면 난 가슴이 아파와. 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다시
เมื่อกี้ของพี่เขาจะยังไม่มา
사랑 할 수 없을 것 같아. 어쩌다 너 와 나 왜 이 렇게
เจ๊ได้ไหนกันไหมเนี่ย ถ่ายแต่ปลาหมึก
ใช่ค่ะ
된 건지. 시간이 지날수록 네가 보고 싶어. 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다시 사랑할 수 없을 것 같아.